ทีนี้ไปดูความเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองต่างๆกันนะคะ คือช่วงนี้เนี่ยเราเห็นว่ามีการเปิดตัวผู้สมัคร มีการทำแคมเปญ แล้วก็จะเห็นบรรดานักการเมืองตอนนี้ก็จะย้ายค่ายกันด้วย เดี๋ยวมีใครบ้างเดี๋ยวไล่เรียงกันไป
ค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูความเคลื่อนไหวของพรรคประชาชนกันก่อน คือล่าสุดเนี่ยวันนี้มีกิจกรรมนะคะ เป็นเหมือนชักธงรบเตรียมความพร้อมบอกว่ากรุงเทพพรรคประชาชนต้องชนะทุกเขต สามสิบสาม เขตต้องเป็นของประชาชนเท่านั้น
อือหือ
คือต้องยอมรับที่ผ่านมาก็เจอกระแสวิพากษ์วิจารณ์เยอะตั้งแต่ที่ให้การสนับสนุนพรรคภูมิใจไทยคะแนนนิยมตกลงเยอะนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ค่ะทางเลขาธิการของพรรคประชาชนก็ยังคงมั่นใจบอกว่าจะกวาดเสียงในกรุงเทพให้ได้ทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
ลองฟังดูนะคะ จากคุณศรายุทธใจหลักเลขาธิการพรรคประชาชนค่ะ ออกมาพูดถึงความมั่นใจว่าจะสามารถรักพื้นรักษาพื้นที่กทมเป็นอันดับหนึ่งจากการดูข้อมูลต่างๆ ทั้งความนิยมของประชาชนในกทมตอนนี้พรรคประชาชนเขาบอกเขายังเป็นอันดับหนึ่งนะคะ รวมไปถึงกระบวนการในการคัดสรรผู้สมัครที่ผ่านมาทั้งคนใหม่คนเดิมตอนนี้ก็ยังทำงานกันอย่างมุ่งมั่นได้รับการยอมรับจากประชาชน ซึ่งก็ยังมั่นใจทั้งใน สามสิบสาม เขต รอบนี้เข้าใจว่าพรรคประชาชนจะได้ทั้งหมด อันนี้ทางเลขาพรรคเขาบอกแบบนี้ ส่วนผลโพลค่ะ หลายๆสำนักออกมาคะแนนนิยมประชาชนก็ลดลง หลายคนก็กังวลว่าจะทำให้พรรคประชาชนเนี่ยพ่ายแพ้ไปหรือเปล่า คุณศรายุทธบอกอย่างนี้นะคะว่าถ้าสังเกตให้ดีๆ คะแนนที่ลดลงไม่ได้ไปอยู่ฝั่งไหนนะ ส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในกลุ่มคนที่เขายังไม่ได้ตัดสินใจ นั่นหมายความว่าในห้วงระยะเวลาที่เหลืออยู่ประมาณสัก ห้าสิบ วันก่อนที่จะถึงการเลือกตั้งเราสามารถรณรงค์ชี้แจงทำความเข้าใจกับประชาชนได้ แล้วก็เชื่อว่าประชาชนจะกลับมาให้การยอมรับ และเชื่อมั่นตัดสินใจเลือกพรรคประชาชน ลองฟังเสียงเลขาพรรคค่ะ
ผมคิดว่า ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเราอาจจะโดนโจมตีเยอะในเรื่องนี้นะครับแต่การโจมตีจากหลายทางเนี่ยเรายังคงเรายังไม่สามารถชี้แจงให้พี่น้องประชาชนเข้าใจได้ทั้งหมดแต่ช่วงเวลาห้าสิบกว่าวันนี้ผมเชื่อว่าเป็นช่วงเวลาที่ประชาชนจะตื่นตัวเขาจะรับฟังข้อมูลจากทุกฝ่ายและคงเป็นโอกาสดีที่จะทำให้เราสามารถทำความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนได้
แต่จะไม่ได้ลดทอนเรื่องของอ่าคะแนนที่เราเคยได้ลงไปใช่ไหมคะ
ผมยังเชื่ออย่างนั้นนะครับผมยังเชื่ออย่างนั้นแม้ว่าผลโพลจะลดลงอย่างที่ผมบอกไปแล้วแต่ไปกองอยู่ที่ไม่ตัดสินใจกลุ่มผู้ไม่ตัดสินใจนั่นหมายความว่าเขายังไม่ได้ไปที่ไหนนะครับเขายังคงรอเราอยู่ว่าเราสามารถชี้แจงในเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นได้เพียงใดนะครับ
ขณะเดียวกันนะคะ คุณศรายุทธยอมรับบอกว่าตัวของพรรคนะ มีความสำคัญกว่าตัวบุคคลตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่แนวทางในการสร้างพรรคของเราก็คือพรรคเป็นสถาบันการเมืองอย่างแท้จริงทุกคนร่วมกันเป็นเจ้าของพรรคค่ะดังนั้นจะเห็นว่าความนิยมของพรรคก็จะสูงกว่าความนิยมของตัวบุคคลและคะแนนความคะแนนการเลือกตั้งในแต่ละเขตเนี่ยก็เป็นไปแบบนั้นสะท้อนให้เห็นตั้งแต่การเลือกตั้งปีหกหกที่ผ่านมามั่นใจว่าความแข็งแกร่งของพรรคมีมากกว่าตัวบุคคลทีนี้ถามต่อว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะไม่มีกระแสความนิยมในตัวหัวหน้าพรรคคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหรือว่าคุณเท้ง มากเท่ากับกระแส ตอนที่คุณพิธาเป็นหัวหน้าพรรคคือดูเหมือนว่าคุณพิธาเนี่ยจะมีออร่ามากกว่าคุณศรายุทธบอกว่าความนิยมของคุณพิธาเกิดขึ้นหนึ่งเดือนก่อนการเลือกตั้ง คุณณัฐพงษ์เนี่ยยังมีเวลาเหลืออีกเจ็ดสัปดาห์นะคะที่จะทำให้กระแสความนิยมเพิ่มขึ้นได้ซึ่งก็เชื่อว่าความนิยมของตัวบุคคลของ ทางพรรคเนี่ยก่อนที่จะถึงการเลือกตั้งมันเกิดจากว่าประชาชนมีความหวังที่มีต่อพรรคแล้วก็นโยบายของพรรคก็อยากจะให้พรรคนี้อยากจะให้พรรคนี้เป็นรัฐบาลพอชื่นชอบพรรคอ่ะชื่นชอบนโยบายคะแนนความนิยมส่วนบุคคลเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นตามมาด้วยดังนั้นเชื่อว่าเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมคุณเท้งจะเจิดจรัสก็ไม่น้อยไปกว่าคุณพิธานะคะถามต่อค่ะว่าคุณณัฐพงษ์ให้สัมภาษณ์บอกว่าถ้าพรรคภูมิใจไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลพรรคประชาชนจะไปเป็นฝ่ายค้านดูเหมือนว่าจะเป็นการปิดทางจับมือในอนาคตหรือเปล่าคุณศรายุทธบอกว่าไม่นะคะแต่ว่าคุณเท้งเขามองไปถึงความเป็นไปได้นั่นคงไม่ได้หมายถึงเป็นการปิดทาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟังตรงนี้อีกช่วงหนึ่งค่ะ
ผมคิดว่าเรามองคุณเท้งมอง มองความเป็นไปได้นะครับคงไม่ได้หมายความว่าปิดทาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่สิ่งที่เราอยากจะชี้ให้ประชาชนเห็นว่าการเลือกตั้งครั้งหน้ามันแข่งกัน ระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนว่าใครจะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับแล้วก็ต้องการชี้ให้พี่น้องประชาชนเห็นว่า ถ้าอยากเห็น พรรคประชาชน เป็นรัฐบาลต้องชนะให้มากนะครับเพื่อให้อันดับสองอันดับสามไม่สามารถจับขั้วได้นะครับอันนี้ผมคิดว่า เนื้อหาสาระเราน่าจะพูดเพื่อจะทำให้เห็นสิ่งที่ผมพูดเมื่อกี้มากกว่า
คือเหมือนให้ประชาชนเลือกไปเลยว่าเลือกใครเป็นรัฐบาลอย่างนี้มากกว่าที่จะไปจับมือกันในอนาคตว่างั้นเถอะ
ครับก็พยายามชี้ให้เห็นอย่างนั้นนะครับก็ตามที่สังคมโดยทั่วไปเชื่อนะครับว่า ถ้าพรรคประชาชนไม่ชนะเด็ดขาดโอกาสยากที่จะได้เป็นรัฐบาลนะครับอันดับสองอันดับสามก็อาจจะกลับไปจับขั้วเหมือนสองการเลือกตั้งที่ผ่านมาก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ
นี่เป็นไงฟังจากเลขาพรรคนะคุณศรายุทธมองบวกมากนะคะบอกว่าเวลายังพอเดี๋ยวคะแนนนิยมก็เพิ่มขึ้นส่วนอีกคนนึงเมื่อกี้ยืนข้างๆกันค่ะคุณณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์อดีตสสกทมของพรรคประชาชนก็พูดถึงการเลือกตั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่ผ่านมาเนี่ยพรรคประชาชนได้สามสิบสองเขตแต่คุณณัฐชาบอกว่าเดี๋ยวรอบนี้จะได้เพิ่มอีกหนึ่งเขตเป็นสามสิบสามเขตคาดว่าพื้นที่กทมในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ระบุบอกว่าเราจะกวาดที่นั่งทุกพื้นที่ในกทมหลายสื่อก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้แต่สุดท้าย เราทำเรื่องที่มัน หลายคนบอกเป็นไปไม่ได้แต่ว่ามันก็เกิดขึ้นจริงมาแล้วในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วดังนั้นการเลือกตั้งคราวนี้เชื่อว่า คนในกรุงเทพจะยังคงสนับสนุนผู้สมัครสสและก็นโยบายของพรรคเพราะว่าเรามีทีมบริหารแล้วก็แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีสามคนรวมไปถึงนี่เห็นโผไปที่เรียบร้อยถ้าได้เป็นรัฐบาลรองนายกรัฐมนตรีจะเป็นใครวางตัวเอาไว้นะคะตรงนี้แหละคุณณัฐชาบอกว่าจะเพิ่มการตัดสินใจให้กับพี่น้องประชาชนได้มากพอสมควรค่ะ
ในการเลือกตั้งครั้งนี้ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนคนกรุงเทพมหานครยังคงยืนหยัดและก็สนับสนุนนะไม่ว่าจะเป็น ผู้สมัครสสของทางพรรคประชาชนไม่ว่าจะเป็นนโยบายของพรรคประชาชนและโดยเฉพาะอย่างยิ่งรอบนี้เรามีทีมบริหารเรามีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะทั้งสามท่านแล้วก็เรามีรองนายกรัฐมนตรีที่เปิดตัวไปแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าจะเพิ่มความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนในการตัดสินใจมากพอสมควร ใช่ครับ ก็ยืนยันแล้วก็มั่นใจว่าจะชนะครบในสามสิบสามเขตกรุงเทพมหานครครับในฐานะที่ดูในพื้นที่กรุงเทพมหานครด้วยนะก็เห็นตัวผู้สมัครครบทั้งสามสิบสามเขตทั้งสามสิบสามคนแล้วเนี่ยเรามั่นใจว่าผู้สมัครของเราทั้งสามสิบสามเขตทั้งสามสิบสามคนเนี่ยมีคุณสมบัติครบเพียบพร้อมที่จะทำให้คนกรุงเทพนั้นสามารถตัดสินใจและไว้วางใจได้ในการทำหน้าที่ตัวแทนของพวกเขาครับ
เข้า ผมคิดว่า
อืม
พรรคประชาชนอีกห้าสิบวันบอกว่าเรียกความเชื่อมั่นกลับมาได้แน่นอนแต่ว่าก็ไม่ใช่งานง่ายเหมือนกันนะภูมิใจไทยเพื่อไทยก็ขยับเยอะนะคะ
พวกเราต้อง เข้าใจ ปัญหา สมัยที่ผมเป็นสสเขตบางแคครับ
อืมแต่เขาก็เป็นอีกพรรคหนึ่งนะที่ก็มาแบบแปลกตรงที่ว่ามีการเปิดตัวรองนายกเอาไว้ก่อนเลยนะคะทั้งสี่ท่านอันนี้ก็เขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ทำให้ประชาชนเนี่ยจะได้ตัดสินใจง่ายขึ้น
อ๋อใช่ใช่ ค่ะ อืม
นะคะ